มาละ มาแล้วมาแล้ว อ่ะฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มีเวลาว่างก็จะมาไลฟ์เหมือนเดิม วันนี้มาซ่ามาซ่าซ่าก็คือว่าวันนี้จะเป็นเมนู เอ่อโซดาน้ำแดง อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเกี่ยวกับเรื่องทำไมถึงต้องแช่เย็นทำไมต้องใช้แบบนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้มันมีเหตุผลอะไรแล้วมันจะมีความแตกต่างอะไรยังไง ก็เดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายแต่ว่าอันเนี้ย เมื่อเช้าก็ได้อบรมอบรมนะไม่ได้ดุไม่ได้ว่ากล่าวไม่ได้อะไรตักเตือนกับพวกน้องๆน้องๆที่ทำงานอยู่กับคนกาแฟของเรา ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพลังงานพลังงานที่เราอะแสดงออกที่ใบหน้าพลังงานที่เราเก็บเอาไว้มันก็คือที่เราพูดก็คือพลังงานลบ พลังงานลบคืออะไรพลังงานลบก็คือว่าเป็นพลังงานเกี่ยวกับความคิดของเราเนี่ยครับ เป็นพลังงานที่เกี่ยวกับความคิดของเราณขณะที่ณขนาดนั้นที่เราอ่ะเหมือนกับว่าเรา อยู่หน้าร้านหรือว่าเราอยู่ในสังคมอะไรก็แล้วแต่ มันแสดงออกมาทางกิริยาและก็สีหน้าของเรา ซึ่งอันเนี้ยก็ให้น้องๆที่ที่บริษัทเนี่ยได้ทำการดูแลตัวเองแล้วก็ปรับปรุงตัวเราเองแล้วก็สอนเทคนิคในการ การ การปรับตัวการเปลี่ยนเปลี่ยนแนวความคิดของเราก็คือ สมมุติว่าเรามีปัญหาอ่าสมมุตินะสมมุติมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่ทำให้เรารู้สึกหงุดหงิด รู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกวิตกกังวล ช่วงจังหวะที่เราขายของอยู่ที่หน้าร้านของเราเนี่ยเราก็จะคิดไป คิดเกี่ยวกับสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา คิดแล้วก็บวกกับความเครียดที่มีอยู่ อันนี้แหละ เราบางคนจะไม่รู้ว่ามันจะออกมาทางสีหน้าและก็กิริยาของเราที่เรา ทำอยู่ณขนาดนั้น เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ออกมาก็คือความเครียดความ เหมือนกับ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะมันออกมาทางสีหน้าของเราอ่ะคือสีหน้าของเรามีความเครียดไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นน่ะ คนที่เข้ามาใหม่เขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยยกตัวอย่างเช่นลูกค้าหน้าร้านของเราเนี่ยเขาไม่ได้รู้อะไรด้วยว่าเรามีความเครียดอะไรยังไง แต่ เขาได้รับพลังงานอะไรบางอย่างที่ออกมาจากหน้าของเราออกจากกริยาท่าทางของเราที่ เขารู้สึกว่าเขาไม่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 ชอบอ่ะเขารู้สึกว่าเขาไม่ชอบเขารู้เขารู้สึกว่าเราอ่ะเอ่อเหมือนกับอะไรเดีย อืม เหมือนกับไม่ค่อยต้อนรับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นผู้ขายเราไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลูกค้าเลยแต่หน้าตาท่าทางกิริยาต่างๆเนี่ยเราถ่ายทอดออกไป ถ่ายทอดออกไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้น สิ่งที่ลูกค้าเราได้รับก็คือ เอ่อ ในความรู้สึกเขา ได้พลังงานลบไปอ่ะเขาก็จะไม่ประทับใจเขาก็รู้สึกว่า เอ๊ะคนขายวันนี้เขาเป็นอะไรเป็นอะไรเพราะนั้นน่ะยิ่งเราเป็นคนขายเราต้องการลูกค้าแนะนำอยู่อย่างหนึ่งถ้าเราเจอเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมากับเราชีวิตเราอ่ะยังไงก็แล้วแต่ เอามันออกไปจากสมองก่อน ช่วงเวลาที่เราทำงานเนี่ย เอามันออกไปจากสมองก่อน เอาพลังงานบวกเอาพลังงานสดใสอ่ะเข้ามาใส่ตัวเราเพราะนั้นเดี๋ยวเราทำงานไปเราถ่ายทอดพลังงานบวกไปให้กับลูกค้าลูกค้าเขาก็ชื่นชมเราเขาก็ชอบเราเกิดความประทับใจอันนี้สำคัญมากนะสำคัญมันคือการดูแลลูกค้าหน้าร้านของเราเนี่ย ถ้าหากเราบริการดีบวกกับรสชาติสินค้าของเราดีเราใส่ใจดี ทุกอย่างมันก็ดีไปหมดเดี๋ยวลูกค้าก็ติดใจเรา เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาไม่ใช่เขาติดใจแค่รสชาติอย่างเดียวนะการบริการสำคัญมาก เผลอๆการบริการเนี่ยสำคัญกว่ารสชาติอีก นะฮะอันนี้อยากให้ทุกคนตรวจสอบตัวเอง ทุกคนตรวจสอบตัวเอง ถ้าหากว่าที่ร้านเรามีกระจก อย่างเมื่อก่อนนี้เครื่องตัวเก่าอ่ะมันก็เป็นเป็นกระจกอะไรมันเขาเรียกอะไรนะมันเป็นใสๆอ่ะมันสามารถมองได้ก็สามารถสะท้อนมองตัวเองได้แต่ตอนนี้มันไม่ได้ละมันเป็นรุ่นใหม่มันฝ้าไปแล้วนะฮะอันนี้อยากจะฝากฝาก ฝากให้เราอ่ะเอ่อลองคิดดูลองคิดดูว่าใครมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็พยายามลด พยายามลดให้ได้ค่อยๆลดลงลดลงโอเคทำทีเดียวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆลดมันไปนะฮะอันเนี้ยฝากไว้ด้วยเพื่อ เอ่อเพื่อฐานลูกค้าของเราจะเหนียวแน่นขึ้น ดียิ่งขึ้นและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันก็คือทำให้เราอ่ะยกคุณภาพชีวิตของเราให้สูงขึ้นด้วยเพราะเราเริ่มตัดปัญหาได้เราสามารถแก้ปัญหาที่อยู่กับตัวเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นไปหมดเลยอันนี้แนะนำอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาซ่ากันซ่า จากโซดา อันนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย อันนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นโซดา อันนี้นะ และที่สำคัญคือต้องเป็นขวดใหญ่ด้วย ขวดใหญ่ด้วยถ้าเป็นขวดเล็กที่เราซื้อตาม ตามร้านน่ะตามร้านตามแมคโครตามร้านทั่วไปเนี่ยเป็นขวดเล็กๆอันนั้นน่ะ เอาเท่าที่ เทสแล้วที่ลองแล้วว่าความซ่าสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้มันซ่ากว่า เพราะมันเป็นรุ่นเก่าเก๋ากว่าเพราะฉะนั้นเก๋ากว่าซ่ากว่าครับบอกไว้เลยนะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมอันนี้ขวดหนึ่งใช้ได้ประมาณกี่แก้วรู้ไหม
มันแล้วแต่แก้วค่ะบางทีก็แก้วเล็กแก้วใหญ่
แล้วแต่แก้ว อ๋อโอเคก็แล้วแต่แก้วเดี๋ยวเรามาดูการทำกันดีกว่าสิ่งที่สำคัญคือต้องแช่เย็นทุกครั้ง ก่อนก่อนที่เราจะเปิดฝาเนี่ยขวดนี้จะต้องเย็น ยิ่งเย็นเท่าไหร่ยิ่งดีครับมันจะ ซ่าแล้วก็ซ่านานอันเนี้ยอยากจะให้ทุกคนทำให้มันเป็น นิสัยไปเลย พยายามดูแล ดูแลอะไรอะ วัตถุดิบของเราอะให้ดีอย่าให้ขาดเพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องแช่รอล่วงหน้าต้องใช้เวลาในการแช่ ก็อย่างที่บอกครับยิ่งเย็นยิ่งดีแต่ถ้าหากเราเปิดใช้ตอนนี้เลยนะบอกได้เลยนะ มันมันมันไม่ดีอ่ะมันไม่ดีมันคุณภาพสินค้าของเราที่ส่งมอบไปถึงลูกค้าเนี่ยมันไม่ดีเพราะว่ามันไม่ซ่ามันไม่โดนใจอ่ะมันไม่จี๊ดอ่ะ ผมก็พูดไม่ถูกอ่ะแต่มันไม่จี๊ดอ่ะมันไม่ซ่ามันไม่โดนใจเพราะฉะนั้นอ่ะความซ่าของโซดาที่มีคุณภาพดีบวกกับความหอมความหวานของน้ำแดงด้วยน้ำแดงนี่ก็ต้องแช่เหมือนกันนะ อันเนี้ยเคล็ดลับอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันเป็นผลพลอยได้สมัยก่อนเด็กที่ร้านที่เปิดหลายสาขากันนะนะ เด็กที่ร้านผมอ่ะ เขากลัวมดขึ้นตอนเลิกร้านอ่ะกลัวมดขึ้นขวดน้ำแดง เพราะฉะนั้นเขาเองอ่ะเขาก็จะเอาขวดเนี้ยไปใส่ในลังน้ำแข็ง ใส่ในลังน้ำแข็งแล้วคราวนี้ ก็แปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไมร้านเนี้ยทำไมแดงโซดานี่ขายดีจังขายดีจังมารู้ตอนหลังอ๋อ แล้วก็ลองมาชิมแล้วก็ลองมาเทสดูไอแต่ไอโซดาเราแช่ปกติอยู่แล้วนะแต่ไอน้ำแดงอ่ะเรามาเทียบกันระหว่างแช่เย็นกับไม่แช่เย็นต่างเลยครับ แช่เย็นแจ๋วกว่าครับแช่เย็นแจ๋วกว่าดีกว่ารสชาติดีกว่าได้ให้ความหอมอ่ะให้ความหอมของกลิ่นน้ำแดงกลิ่นสลัด หอมมากกว่า มีความหอมความสดชื่นยิ่งหน้าร้อนด้วยนะ รับรองครับขายดีทำแล้วก็ ถ้าร้านไหนอ่ะอันนี้เกิดจากร้านเราอ่ะเราเราเจอมาก่อนไงสมมุติว่าร้านไหนอ่ะ ที่ว่าลืมแช่โซดา หยุดขายไปเลยครับหยุดขายก่อน ไม่ต้องรีบขายเพราะถ้าหากว่ารีบขายโดยที่ไม่แช่เย็นอ่ะรสชาติมันจะเปลี่ยนลูกค้าเนี่ยเขาได้เคยได้รับแต่ของที่ว่าแช่เย็นของดีไปแต่ณวันนี้เขาได้ของที่คุณภาพต่ำไปเขาก็ไม่โอเคนะเพราะฉะนั้นฝากด้วยแต่อันนั้นมาเราก็ต้องยอมรับด้วยว่ามันคือความผิดของเราที่เราจะต้องปรับปรุงถ้าเราอยากขายดีเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีหน้าที่ของเรามีอะไรเราก็ต้องจัดการของเราให้ดีนะครับ อ่า เดี๋ยวจะยาวไปอีก มีอะไรอีกไหม น้ำแข็งต้องเย็นไหม
เยอะเย็นค่ะ
อ๋อต้องเย็นน้ำแข็งก็ต้องเย็นด้วยนะ น้องเขาบอกอ่ะเดี๋ยววันนี้ แดงโซดาซ่า สิบหกออนกับยี่สิบสองออน โอเค อ่ะขอเชิญครับเจ้าเก่า ตกลงน้ำแข็งนี่ต้องเย็นใช่ไหม
เย็นค่ะ
อ๋อเย็นเย็น อ่ะเราจะทำแก้วอะไรก่อนเอ่ย
เอ่อแก้วสิบหกออนก่อนค่ะ
สิบหกออนก่อนอันนี้ น้ำแดงกับโซดาเราแช่ไว้นะเราไม่ได้ใช้ขวดนี้นะเราแช่ไว้ของเราอยู่ก่อนแล้ว ขั้นแรกเลยตักน้ำแข็งประมาณไหน
ตักน้ำแข็งประมาณนี้นะคะ
อันนี้แก้วอะไรเนี่ย
แก้วสิบหก โทษทีค่ะ
แก้วสิบหกเหรอ
อันนี้ยี่สิบสองค่ะ
<laughs> สงสัยได้เวลาให้นมลูกเลยลืมอ่ะเชิญเชิญเชิญอันนี้สิบหกออน
ใช่ค่ะสิบหกออน
ตักน้ำแข็งประมาณนี้พูนพูน
ประมาณนี้ค่ะคุณพอที่จะเทได้อะค่ะ
อ่ะฮะพูน อ่ะฮะครับ
ค่ะไม่พูนเกินไป
หลังจากนั้นนี่ให้ดูก่อนนี่ไอไอไอเกาะเลย ครับโอเคเชิญ
น้ำแดงห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ
น้ำแดงห้าสิบห้าสิบอ่าเชิญครับ
ประมาณนี้
อืม หลังจากนั้นอ่าอันนี้ให้ดูก่อนอันนี้เราใช้งานจริงนะ
อันนี้ ใช่ค่ะ
อันเนี้ยเราใช้เหลืออยู่นะระหว่างวันเนี่ยเราใช้เหลืออยู่จะบอกให้นี่ก็ยังซ่าอยู่นะเพราะว่าเราเปิดช่วงจังหวะที่ว่ามันเย็นยังไงเหลือนิดเดียวก็ซ่าโอเคเชิญครับ อันนี้เราเปิดขวดใหม่แล้ว แช่ให้เย็นๆหมกน้ำแข็งลึกๆอ่าเดี๋ยวบอกเทคนิคการการหมกอีก
ใส่ไปแก้วหนึ่งก่อนนะคะใส่ประมาณนี้
อืม
แล้วก็คนเล็กน้อยนะคะ
คนเล็กน้อย
ค่ะแล้วก็เทใส่แก้วก่อน ไม่ต้องเทหมดนะคะเทไปแค่นี้ก่อน
อ่าเหลือไว้หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใส่แก้วหนึ่ง
ไม่ต้องคนแรงคนแค่พอเข้ากัน ส่วนปริมาณของของของอะไรนะของตัวโซดาเนี่ยเรากะเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือกะให้เต็มแบบฝาประมาณนี้ค่ะ
อืม โอเคเห็นกันเนาะ ก็จะได้แล้วเนี่ยเอาแค่ยืนตรงเนี้ยผมยังหอมเลยหอม หอมน้ำแดงอ่ะหอมหอมมากครับหอมมากลองดูนะใครยังไม่แช่รีบแช่แล้วก็ลองดู รับรองครับ เดี๋ยวขายดีอ่ะต่อไปเป็น
แก้วยี่สิบสองออนค่ะ
ยี่สิบ สองออน
เหมือนเดิมนะคะ ตักน้ำแข็งก่อนนะคะ
เหมือนเดิม โหโลโก้สวยจังเลย อันนี้น้ำแดงแช่เย็น
น้ำแดงแช่เย็นนะคะเจ็ดสิบห้า
ครับ
มิลลิลิตร ค่ะ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบห้าค่ะ
เจ็ดสิบห้าครับ
ค่ะ
ดูดูความซ่ามันจะไหลขึ้นฟองฟองมันขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยสังเกตดูนะครับมันซ่ามากซ่ามาก
แล้วก็ใส่น้ำแดงลงไปนะคะ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมค่ะ
มาไม่ต้องเต็ม
ไม่ต้องเติมแล้วก็ค่อยๆคนค่ะ
อืม
ถ้าแก้วใหญ่อาจจะต้องใช้แบบสามรอบนะคะ
สามรอบโอเคครับ
ใช่เวลาเท อันนี้รอบที่สองนะคะ
อันนี้เราก็จะอาศัยความชำนาญหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บอกบอกบอกไม่ได้อะว่าจะใช้ โซดาที่ปริมาณที่เท่าไหร่ หอมหอมน้ำแดงครับหอมหอม โอเคสวยสวย จริงๆนะดูความซ่าที่ฟองฟองฟอง ฟองอะไรอะเขาเรียกฟองก๊าซ ที่มันขึ้นมา ไหลไหลขึ้นมาด้วยมันบอกได้เลยว่ามันซ่า ใครอยู่ใกล้ๆก็จะได้กลิ่นว่ามันหอมจริงๆครับ โอเคอ่ะ เห็นไหม วันนี้ชงน้ำแดงหอมน้ำแดงวันไหนชงกาแฟหอมกาแฟแต่ไม่ใช่ว่ากาแฟไม่หอมนะตอนนี้กาแฟยังไม่ได้ชงก็เลยกลิ่นยังไม่โชว์ออกมาแต่ตอนนี้หอมน้ำแดงไปก่อน ลองทำดูใครไม่เชื่อ ก็ลอง ครับลองเอาไปแช่เย็นแล้วก็ลองชงดูแล้วก็ลองชิมเปรียบเทียบดูเพราะอะไรถึงต้องเปรียบเทียบดูเราจะได้ได้ความรู้ไง เราจะได้ความรู้ว่าสินค้าของเราอ่ะทำออกมาแล้วอ่ะมันดีกว่าท้องตลาดแบบไหนอะไรยังไง อันนี้สำคัญถ้าเรารู้แล้วว่าเราดีกว่าเป็นไงเราภูมิใจเรารู้สึกว่าเรามีความมั่นใจว่าสินค้าของเราอ่ะ อร่อยแน่ๆหากินที่ไหนไม่ได้ เพราะฉะนั้น มันก็ทำให้เรายิ่งมั่นใจในร้านเราเข้าไปใหญ่สินค้าของเรามากไปใหญ่เข้าไปใหญ่ มันก็ทำให้เราอ่ะอยากจะพูดอยากจะโชว์อยากจะนำเสนอ เห็นไหมมันเป็นเรื่องง่ายๆแค่เราซื่อสัตย์ กับงานของเราเราพัฒนางานของเรา หลังจากนั้นน่ะ งานมันก็จะตอบเราเพราะว่าของเราดีจริงอย่างที่เราคิดอย่างที่เราได้ลองอย่างที่เราได้ทำเราก็สามารถจะ present เป็นพลังงานบวกออกมาให้กับลูกค้าได้เห็น ได้ได้ลองเราสามารถ present ของเราได้ด้วยความมั่นใจเพราะเราได้ลองมาแล้วและผ่านการทำที่ที่เราที่ความตั้งใจของเราอ่ะ ได้ทำออกมา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง การแช่ เราเวลาเราแช่เนี่ยแช่ให้มิดไปเลยก็ได้ครับหรือว่าเหลือขึ้นมาแค่นี้อย่าไปตั้งบนน้ำแข็งนะ ถ้าตั้งน้ำบนน้ำแข็งอ่ะมันจะไม่ค่อยเย็นต่อให้เราตั้งแล้วก็เราปิดฝาไว้เหอะจะไม่ค่อยเย็นเพราะฉะนั้นถังน้ำแข็งของเราอ่ะเราต้องต้องคอยดูอยู่ตลอดเวลา ว่า ไอ้พวกของที่เราแช่ไว้เนี่ยมันลอยอยู่หรือเปล่าถ้ามันลอยอยู่ก็จับมันกดลงไปเหมือนเดิมเพื่อคุณภาพสินค้าของเราที่ดีกว่าเหนือกว่าคู่แข่งเหนือกว่าข้างข้างบ้านเรานะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยเพื่อร้านของเราจะได้มี ลูกค้าที่ยั่งยืนและมั่นคงขึ้น นะฮะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ บอกได้เลยว่าหลายร้านอะทำไม่ได้อย่างที่เราทำกันเพราะนั้นถ้าเราทำได้เราก็จะมีฐานลูกค้าที่ที่ที่ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วก็อีกอันนึงคือตัวน้ำแดงก็พยายามเลือกยี่ห้อที่ดี เลือกยี่ห้อที่ดีแล้วก็เวลาฝังอ่ะก็เหมือนกันครับอันนี้ครึ่งขวดก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องมิดปากอันนี้ครึ่งขวดก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่าไปตั้งลอยบนน้ำแข็ง ก็เหมือนกันถ้ามันมันลอยมันก็ไม่ไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะฮะอันเนี้ยฝากฝากไว้ด้วยครับผม มีอะไรเพิ่มเติมไหม ฮะมีอะไรเพิ่มเติมไหม อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้เปิด อ๋อ
แล้วเวลาที่เราแช่แช่แล้วแล้วก็เอาไอ้นี่ออกอะค่ะ
อะไรเอ่ย
เหมือนเวลาเราแช่แล้วแล้วก็เป็นแบบหยุดไปอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนโซดาที่เราแช่ไว้อะค่ะ
ขวดโซดาที่แช่ไว้แล้วก็
เหมือนแบบหยุดไปหลายวันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแนะนำอ่ะ ถ้าเราจะหยุดอ่ะ แช่ในสิ่งที่เราใช้ดีกว่าถ้าเรามันแช่เย็นแล้วเราเอาออกมาเนี่ยเอาออกมาแล้วต่อให้แช่ต่อด้วย มันก็จะ ไม่ไม่ไม่เหมือนกับที่ว่าแช่ครั้งเดียวอ่ะนึกออกไหมมันจะไม่ซ่าไม่ซ่าเท่าคุณภาพมันจะ drop ลงไปเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเราจะหยุด เราก็ เราก็ใช้ปริมาณที่แช่ในในในที่หมดที่ที่ที่อะไรที่ที่เราใช้หมดอะกะว่าเราใช้หมด หรือว่า เอ่อเราหยุดหลายวันเนี้ยเหลือถ้ามันเหลือจริงๆเราก็เอากลับไปแช่ตู้เย็นไว้ไม่เป็นไร นะฮะ แล้วเวลาเปิดร้านเราก็เอามาแช่ในถังน้ำแข็งต่อพูดง่ายๆถ้ามันยังเย็นอยู่อย่างนั้นนะไม่เป็นไรครับใช้ได้นานแค่ไหนก็ได้ต่อให้เปิดฝาด้วยนะ อย่างตอนแรกผมก็ไม่รู้นะว่าอย่างสมมติว่าเปิดเย็นเนี้ยแล้วเราก็เก็บเอาไว้และเช้ามาเรามาใช้ต่อยังซ่าอยู่นะอืมอันเนี้ยลองมาแล้ว โอเคเดี๋ยว หมดแล้วใช่ไหมอ่า อย่าลืมนะน้องเขาฝากย้ำมานะน้องแมทนะน้องแมทเขาบอกน้ำแข็งต้องเย็นนะ น้องแมทเขาบอกมา ไม่เย็นไม่ได้ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกลัวพลาด <laughs> ไม่เก่งไม่เก่ง อ่ะฮะสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีค่ะคุณโลดอยากทราบว่า ยังมีที่เปิดกระป๋องนมหรือเปล่าขายมาสี่ปี เปลี่ยนมาเยอะมากเลยค่ะใช้ไม่ทนเลยอ๋อมีครับติดต่อน้องแอดมินได้เลยมีอยู่ครับมีอยู่ อ่าสวัสดีครับพี่โลดคุณสายฟ้าครับผมสวัสดีครับคุณสายสุนีสวัสดีครับ เออเมื่อคืนได้คุยกับคุณสายสุนียาวเลยเดี๋ยววันหลังเราก็จะมาไลฟ์บอกเคล็ดลับในสิ่งที่คุณสายสุนีก็พูดมาให้ฟังเหมือนกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> เออสวัสดีครับ คุณปิงปอง ขอบคุณนะครับสำหรับหลักสูตรต่างๆขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิตนะครับตอนนี้ชงเก่งแล้วครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณแทนงานขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนด้วยครับแต่ ถ้าหากพูดถึงอ่ะมีความสุขความเจริญแล้วก็ถ้ารวยอ่ะขอผมรวยกว่านะขอขอผมรวยที่สุดนะให้เด็กรวยน้อยหน่อยนะครับอืมขอบคุณมากครับหวังดีสวัสดีครับคุณกำไลครับผม เทสเกลถึงไหนคะโซดา
เอ่อโซดาจะดูที่
เจ็ดอ่ะ
เอ็ม แอล อะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อใช่โซดาจะกะปริมาณเอาแล้วก็การเท เมื่อกี้เนี่ยครับลองย้อนกลับไปดูในเดี๋ยวเราจะลงใน YouTube อีกทีหนึ่งลองลองไปดูในนั้นดีกว่า เพราะว่ามันจะมีการแบ่งเทเพื่อความหวานมันจะได้ ได้ได้เสมอกันนะครับมันใกล้เคียงกัน แต่ที่แน่ๆอย่าลืมนะแช่เย็นนะทุกอย่างต้องแช่เย็น ขอบคุณนะครับสำหรับสูตรต่างๆออม ติดตามมาหลายปีแล้วอ๋อครับขอบคุณมากครับคุณปิงปองพี่คะที่คนกาแฟลงใน Shopee บ้างอ๋อ เราไม่กล้าลงนะครับใน Shopee เพราะว่า ไอ้ไอ้สินค้าต่างๆอ่ะ ที่ผมไม่ลงใน Shopee เนี่ย ก็เพราะว่าลงแล้วมันมีปัญหา เมื่อก่อนนี้เคยลงอยู่หนหนึ่งมันมีปัญหาอย่างสมมติว่า คนที่ใช้งานของเนี่ยใช้งานต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมีความรู้ประมาณหนึ่งแล้วเขาถึงซื้อไปใช้มันจะได้เกิดเกิดประโยชน์กับตัวเขาเอง แต่ถ้าหากว่าไม่มีความรู้เลยอ่ะเกิดการเข้าใจผิดอ่ะมันก็จะทำให้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝ่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนนี้ขายกาแฟสด ลูกค้าคิดว่ากาแฟกาแฟของเราเอาไปปุ๊บก็ชง ทานได้เลยนั่นแหละครับปัญหามันเกิดงั้นแล้วของมันก็เลยตีกลับมาเข้าใจผิดกันและอีกอย่างหนึ่งในการขายในนั้นน่ะเราจะตอบคำถามลูกค้าละเอียดมากไม่ได้เหมือนกับที่จะขายอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเอาตรงนี้ดีกว่าครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปคนที่อยากจะได้วิชาอยากได้ความรู้คุณค่อยๆเรียนไปก่อนสะสมสะสมความรู้ไปก่อนแล้วค่อยๆลงมือปฏิบัตินะฮะส่วนร้านไหนอ่ะ ไม่ได้ใช้สินค้าของเราก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเรียนรู้ไปแล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติประยุกต์เอา ลองดูซิอย่างที่พี่โรจน์พูดเนี่ยว่ามันดีจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า แล้วค่อยมาเชื่อใจกันตอนหลังอีกทีนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนวันนี้ ส่วน ป้าย หน้าเสร็จวันนี้ละ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะโพสต์บอกไปนะฮะป้ายที่ว่าจะแจกให้ โอเค หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วเนาะโอเคงั้นก็ วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมกันก็ขอขอบคุณแทนทีมงานด้วยที่ให้พรมาอย่าลืมนะครับให้ผมรวยที่สุด <laughs> สวัสดีครับขอบคุณครับ